สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ เป็นคลิปที่3แล้วครับที่เป็นคลิปเปิดราคาเด้อพี่น้องสำหรับฟาร์มควายงามนี่ครับของบ้านเพชรนี่ครับพี่น้องเอ้ย ไม้ล้อมเรือนฟาร์มตี
ครับ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งดูครับอย่างงามเลย เป็นคลิปที่2นี่ก็เริ่มด้วยจากแม่อีหยังครับนี่
ตัวนี้แม่กฐินครับ
แม่กฐินครับตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง แม่กฐินนี่เพิ่นอายุจากปีครับ
7-8 ปีครับ
7-8 ปีได้ลูกจากตัวแล้ว
ลูกที่ซีในท้องครับ
ลูกที่ชีในท้องตอนนี้มีลูกเพิ่นบ่ตอนนี้
มีครับ
ใส่ตัวใดลูกเพิ่น
พูนครับ
ป้ามาไปอยู่ไก่แม่แต่ผู้น่าเลี้ยนอยู่พุ่นน่ะ
อยู่กับบักอันนั้น แม่นครับบัว
ตัวผู้คือตัวแม่ครับลูกเพิ่นน่ะ
ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวผู้
แม่นครับ
อายุจากเดือนแล้วครับน่ะ
เท่าๆกันกับตัวนั้นครับ5 เดือน
5 เดือน
6 เดือน5 เดือนซ้ำกันครับ
ลูกเพิ่นเป็นเล่าใด
เป็นลูกบิ๊กอุทัยครับ
โอ้กว่าพี่น้องลูกบิ๊กอุทัยพุ่นตัวแหนหน้าเข้าสีสแลนพุ่นแม่นบ่
แม่นครับ
เพิ่นก็อยู่ไก่แม่แต่ละพี่น้อง <laughs> แม่เพิ่นก็ห่วงลูกกำลังมาพี่น้องกำลังมานี่ครับมาแล้วครับนั่นน่ะ
นี่ครับตัวนี้
นั่นล่ะ
นี่อยู่ด่างแม่นี่ครับ
นี่ครับเบิ่งเอา ไว้4-5 เดือนได้ครับนี่ลูกบิ๊กอุทัยตัวผู้เด้อพี่น้องครับนี่ วันนี้ก็สิเปิดพร้อมกันแม่ลูกเป็นบ่ห้อย
ครับ
อันประวัติแม่เพิ่นลืมแล้วสูงเท่าใดก็ในห้อยแม่เพิ่นเนี่ย
146ครับ
146เพิ่นเป็นเล่าทั้งใดครับ
เพิ่นเป็นลูกเพชรอุดรครับ
ลูกเพชรอุดร
ลูกสาวเพชรอุดร
ลูกสาวแท้ๆเพชรอุดรแม่เพิ่นได้มีบ่เรา
แม่เพิ่นบ่แน่ใจเฮือนครับ
แต่ว่าความสูงความใหญ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพอ ใหญ่ ใหญ่อลังการอีหลีพี่น้องครับหมุน ในท้องนี้ครับทับหลดตี
ทับแล้วครับ
ทับพ่อใดไว้ครับเนี่ย
เจ้าไม้ครับ
เจ้าไม้
นิลนีฟาร์ม
เขาใหญ่เห็นบ่
แม่นครับ
ได้จากเดือนแล้วครับทับไว้
2 เดือน 2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าแล้วผ่านแล้วเรียบร้อยหมดแล้วมา
แม่นครับตรวจท้องแล้วครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งทั้งหน้าดูครับพี่น้องเหมือนกล้องผมถึกตะเวนครับ ปาดเบิ่งควายตัวนี้ดูพี่น้อง ว่าความสูงความใหญ่แต่ว่ากล้องผมหมุนบ่ได้ตัวนี้แล้วเนาะลูกเพิ่น
แม่นครับตัวนี้แหละ
<laughs> ลูกชายเพิ่นอยู่
ดอกเขาใหญ่ๆนี่แหละ
หยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> ลูกซื้อคามินติ
แม่นครับ
ลูกซื้อคามิน ลูกแม่กฐินโอ้ย <laughs> อยากให้เบิ่งแม่เพิ่นเปียครับลูกเพิ่นละมาห่วงแม่ เบิ่งดูครับพุ่นน่ะปุ้ยความสูงความใหญ่ความอ่างอะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครับนี่เบิ่งคักๆผมมีตำหนิอีหยังจากย่างจากแนวมันบ่ในห้อย เบิ่งดูครับพุ่นน่ะเบิ่งอ่างเพิ่นดูเองเต็งเลยพุ่นน่ะ ตัวนี้เราสิเปิดพร้อมลูกเด้อครับนี่ ในท้องพร้อมซื้อ2ได้3มันบ่ในห้อย
ครับ
สิว่าลายปานใดครับแม่ใหญ่ๆเนี่ยในห้อย
ว่าไว้ 12
12นี่คือ1,200,000
ครับ
ครับ1,200,000ต่อรองกันได้ครับซื้อ2ได้3นี้พี่น้องครับกับลูกซ้ายเพิ่นว่าหัน
ครับ
กับในท้องครับได้2-3 เดือนแล้วเนาะ
แม่นครับ
แม่กฐินเนี่ยครับเบิ้งเจ้าของอ่างความใหญ่ความหนาเอาพี่น้องครับนี่ เอาตัวต่อไปตัวใดได้ห้อยบันไหน
ตัวแม่สาวนะครับ
ต้องเอาแบบไวๆด้วยพี่น้องครับผู้ใดสนใจค่อยโทรมาครับพี่น้อง โอ้คุยเราผูกไว้อาบแดด นี่ครับนี่พี่น้องครับ เอาครับมาเบิ่งแม่สาวซ้ำน้อยที่โตบักไงที่ผมถ่ายได้คลิปแรกนะพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นซื้อเอ็นสาวอย่างก้อนเนี่ยในห้อย
ซื้อกุหลาบครับ
นางสาวกุราบ
แม่นครับ
เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วนะครับตัวนี้
2 ปี 9 เดือนครับ
2 ปี 9 เดือนบ่ทันทับตี
อยู่ในช่วงกำลังผสมครับ
โอ้กำลังเริ่มสิผสมแล้วเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นสูงหลายปานใดครับตัวนี้
150ครับ
150 <laughs> มุมกว้างบ่ได้พี่น้องขาตัวนี้เพิ่นเป็นลูกเต้าเล่าได้ห้อย
เพิ่นเป็นลูกภูเขาไฟศรีสะเกษครับ
ลูกภูเขาไฟอยู่ศรีสะเกษเนาะ
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกเลยติเนี่ย
แม่นครับ
ป้าลูกตัวแรกของเจ้าภูเขาไฟพี่น้อง ความยาวนี่ได้วัดจากเทียบบ่ห้อยมายาวเทีย
<laughs> ไม่ได้วัดครับ
โอ้ขวยบ่ทันพอ3 ปีแม่พี่น้องสูง150ความยาวนี่ เบิ่งความยาวดูพี่น้องโอ้โหลูกเจ้าภูเขาไฟโปรโมทให้เจ้าภูเขาไฟเลยพี่น้องครับนี่
หน้าตาครับ
เจ้าของความสูง150เนาะเบิ่งเอาพี่น้อง ตอนนี้กำลังล้อผสมอยู่เนาะ
ครับ
เบิ่งอ่างเบิ่งอย่างนู้ครับผมแม่สาวอ่ะ นางสาวใกล้ นางสาวพร้อมผสมแล้วเนาะคันที่3 ปีเนาะในห้อยนี่
ครับ ครับ
เบิ่งดูพี่น้องที่เนี่ยหางเพิ่นงามเนาะตัวนี้ในห้อยเดี๋ยวเบิ่งหางดู หางเพิ่นเป็นปุ่มงามงามพี่น้องครับเบิ่ง กว่า ตัวนี้ผมมักหางเพิ่นไหลครับเป็นกว่าโอ้หางกับโบอยู่ซื่อๆ หางยาวพร้อมเป็นปุ่มพร้อมครับ แต่ว่ากล้องผมกันไทยทั้งไทยควายที่สิเป็นเลียวๆได้พี่น้อง ใช้โทรศัพท์ไทยบ่ดีครับเบิ่งเอา พวกครับเบิ่งหางเพิ่น ความสูงความใหญ่ได้เบิดมีเรามีก่อใบหลอดครบเนาะในห้อยเนาะตัวนี้นี่ครับสิห้องไว้หลายปันใดตัวเนี้ย
ตัวนี้ห้องไว้สองครับ
ซองนี่คือ ซองใหญ่บ่
ครับ
2 ล้าน
ครับ
2 ล้านบาทเด้พี่น้องควายสาวเด้ครับเบิ่งเอา ผู้ใดสนใจสายพันธุ์ยักษ์ใหญ่กับเบิ่งเอาเด้อครับนี่ เบิ่งดูครับเบิ่งความใหญ่ ลูกสาวตัวแรกของเจ้าภูเขาไฟเนาะ
ครับ
พี่น้องกับเบิ่งเอาเด้อครับนี่เบิ่งเอาผัว ความใหญ่ความยาว ยาวนี่ยาวคักอีหลีแม่พี่น้องเบิ่งเอาผมให้
ปานรถไฟครับ
พี่น้องเบิ่งคักๆเอาครับเจ้าของความสูง150ความยาวนี่ยาวอัดลาด <laughs> เพราะปั่นรถไฟจังแล้วว่าล่ะพี่น้อง
แม่นครับ
เอามีตัวต่อไปอีกบ่ในห้อยบ่เนี่ย
นี่ครับสาวน้อยตัวนี้
ใช่ล่ะตัวใดพันไทยตัวนี้บ่ อ้าวตัวนี้ได้ลูกเต้าเล่าใดเนี่ยครับนี่
ตัวนี้ลูกเบิ้มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้านแม่บ่มีในนี่ติ
บ่มีครับ ไปจองเพิ่นมา
โอ้ไปจองมาเลย
แม่นครับ
เพิ่นออกจากแม่ใดครับเนี่ย
แม่อยู่ร้อยเอ็ดครับ
แม่อยู่ร้อยเอ็ดลูกสาวเบิ่มพันล้านอายุจากเดือนแล้วเนี่ยครับ
อายุ11 เดือน
11 เดือน
กับ
ยังบ่ทันพอปีเลยพี่น้องเพิ่นสูงหลายปานใดแล้วห้อย
130ครับ
130แล้วปุ้ยควายเราพี่น้องมีแต่ตัวอ้วนๆครับ เพิ่งดูครับนี่ลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ครับ
อ้วนงามขนาดเลย กว่าครับเบิ่งทั้งหน้า ขาแต้มแก้มจ้ำเบิด
หน้างามครับหน้าหวาน
งามถึงผัวพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวตัวนี้ <laughs> พี่น้องที่ผมมือสั้นๆโมเมนต์อย่างนี้ครับผมระแวงทั้งหลังพร้อมควายเรามันอยู่ใกล้กันย่านมันซน เบิ่งความใหญ่ความงามดูของควาย11 เดือนดูพี่น้อง
หน้าหวานครับ
เบิ่งตาเพิ่นดูคุณเนี่ย
หน้างามอ่องงาม
ตัวนี้คือสิถึก จัดนิสัยมาอย่างดีเนาะบ่ดื้อบ่ให้ตัวนี้เนาะ <laughs> ตัวนี้รู้สึกว่าสิบ่คุ้มกล้องไหมครับแล้วยืนในท่าอย่างดีเลยเนี่ย
เป็น มันหัวครับ
เนี่ยครับเบิ่ง เพิ่นฝึกสมาธิไม่แสนรู้แล้วครับเบิ่งการยืนดูพี่น้อง ยืนแบบสง่าเลย <laughs> คือตัวนี้น้อยนะมันมึนตัวนี้ก็สูงให้ เนี่ยครับเบิ่งเอาสนใจตัวใดภายใน 2-3 ตัวตัวนี้สิว่าลายบันไดห้อย
ตัวนี้ว่าไว้50ครับ
50คือ5ใหญ่ที่500,000เตะ
ครับ
500,000 บาทราคาต่อรองกันได้ครับ ควายดีควายงามประจำฟาร์ม ไม้ล้อมเรือนฟาร์มบ้านเพชรเนี่ยพี่น้อง แต่ผมกับของก็เห็นมือนี่คือกันนี่ครับนี่ ขนาดควายบ้านเพชรมีแต่ตัวราคาเป็นล้านของคน ของโอ้เพิ่นของก็ย้ายฟาร์มมาพนาพี่น้องครับเบิ้งเอาให้เบิ้งรอบๆอีกเทียนึง
ถ่ายงามครับ
กว่าครับเบิ้งตันหมกกอกสไตล์เบิ่มเพิ่นล่ะครับท้ายเต็มท้ายใหญ่กลมมึงขึงเนาะนายห้อยเนาะ
ครับ
เอานายห้อยเบิดทุกตัวเราตีบัดเนี่ย
เบิดแล้วครับ
ให้เบิดแล้วเอาฝากเบอร์โทรเพิ่นเนี่ยแต่นายห้อย
0948048699ครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองได้เนาะนายห้อยเนาะ
ครับ
อยู่บ้านเพชรผู้ใดอยากเห็นตัวแท้ บ้านใกล้เรือนเคียงกับมาเบิ่งได้ครับอยู่บ้านเพชรหลัง โรงเรียนเพชรวิทยาคารเด้อพี่น้องครับ
ให้เบิดแล้ว
ผู้ใดสนใจแม่ใดก็มาสอบถามมาต่อรองกันได้ครับถือใจน้ำทรงฮอดบ้านคือเก่ามันบ่นายห้อย
ครับ
นี่นะครับเปิดราคาทุกตัวในฟาร์มเราด้วยเนี่ยนายห้อยเนาะ3คลิปนี่เนาะ
เปิดแล้วเจ้าบอกให้เปิด
เอาครับผู้ใดมักตัวใดก็โทรมาหาเราเด้อพี่น้องเด้อครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละผู้ใดมักอันใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอยรอชมในคลิปต่อไปของช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยว่าสิ